สวัสดีค่ะ เรามาดูห่านกันนะคะ อันนี้คือแม่ห่านของฤดูกาลนี้นะคะ ห่านจะมีพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะคะ ห่านสีขาวนะคะ ห่านสีขาวเนี่ยค่ะ นะคะ แม่พันธุ์กำลังเป็นฤดูผสมพันธุ์ของเขานะคะ ตัวผู้ตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ ตัวผู้ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีตัวเมียกี่ตัว สาม สี่ ห้า หก ตัวเมียหกตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวผู้นะคะ นี่นะคะ เป็นตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ กับตัวผู้สองตัว แต่ตัวผู้ตัวหนึ่งจะเป็นจ่าฝูง อันนี้เราได้พันธุ์มาจากศูนย์วิจัยนะคะ ตัวผู้มันเลยตัวใหญ่นิดนึงนะคะ นะคะ ไปแล้วนะคะ อันนี้คือลูกห่านนะคะ ลูกห่านของฤดูการผลิตปี 2565 นี้นะคะ ลูกห่านนะคะ เขาจะจับได้นะคะ เพราะเขาเชื่องนะคะ ลูกห่าน อันนี้เกิดจากแม่พันธุ์หนึ่งตัวนะคะ ได้ลูกเก้าตัวนะคะ นี่นะคะ ลูกห่านนะคะ อันนี้ลูกห่านได้ 1 เดือนนะคะ ลูกห่านได้ 1 เดือน ส่วนตัวที่โตกว่านี้ขายออกไปแล้วนะคะ นะคะ สวยมากนะคะ เป็นห่านที่เชื่องนะคะ เราจับดูเล่นก็ได้ค่ะ นี่ไง เราจับเล่นได้นะคะ เพราะเราเลี้ยงเขาเอง เขาก็เชื่องนะคะ เราก็จะ อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่ๆ อันนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเล็กๆ เราจะสังเกตตรงหัวนะคะ ถ้าหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้ หัวเล็กก็จะเป็นตัวเมียนะคะ ตอนนี้หาได้เดือนหนึ่ง เขากำลังกินอาหารนะคะ ดูสิ นะคะ เป็นห่านที่เชื่องมาก แล้วก็ให้กินผักกินอะไรนะคะ พ่อกับแม่เขาเมื่อกี้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ เป็นห่านที่สวยมาก 1 เดือน ห่านจีนของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นะคะ เราเอาพ่อกับแม่พันธุ์เขามาเลี้ยง แล้วก็ได้ลูกด้วย เขาเลี้ยงลูกดีมากเลยนะคะ